เดือนเท่าไหร่
เช่าคอนโดให้ซื้อทองให้อยู่สบายเดือน30,000ไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ้ไม่ต้องทำอะไรเลย
คอยรับ
ทำนมมาด้วยเหรอ
<laughs> ทำนมมา
ไซส์เท่าไหร่
ข้างหนึ่ง450ข้างหนึ่ง435ค่ะดูแลเขาอย่างเดียวอย่างกินดีอยู่ดี
อ๋อ เหรอ
มีเงินใช้มีรถขับหนูพูดเรื่องไม่อายนะกูบอกพอมันถอดเกงมาแล้วหนูเห็นแบบใหญ่มากกูบอกแล้วมันเหมือนฮอทดอกที่ทอดแล้วอะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง โกบอยครัช ครับ แล้วก็ท่านกำลังอยู่ในรายการเพื่อนข้างในนะครับ วันนี้เจอกับสาวสวยหนึ่งคนฮะ น้องเปิ้ล สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เปิ้ลจากเมื่อคืนที่เปิ้ล inbox มาหาโกบอย เรื่องราวเราเล่ากันตรงๆ เราไม่ fake นะ
ค่ะไม่เฟคค่ะ
ก็พิมพ์มาว่าเนี่ยอยากจะขอกอดแฟนหนึ่งครั้งครั้งสุดท้าย มามุกนี้เยอะมาก
แฟนเก่าแฟนเก่าพี่
แฟนเก่าครั้งสุดท้าย
<laughs> ค่ะ
ก็บอกว่าอยากจะขอมากอดแล้วก็อยากจะมาล่ำลาก่อนที่ตัวเองจะไม่มีโอกาสได้ล่ำลา คุยในลักษณะเนี่ยฆ่าตัวตายทุกคนก็เลยมานั่งคุยบอกว่าคุยกันหน่อยก็ให้ไลน์ไปแล้วก็มานั่งคุย
ค่ะ
ก็จนได้ใจความว่าเรื่องราวของเปิ้ลเนี่ยมันเป็นลักษณะรักผู้ชายคนหนึ่งเป็นโรคซึมเศร้าเป็นจริงไหมวะเปิ้ล
ซึมเศร้าจริงๆอะพี่หนูเคยคิดจะฆ่าตัวตายแล้วก็เคยทำแต่เพื่อนมาทัน
อยากจะทำอะไรให้ตัวเองตาย
โดดตึกพี่
โดดตึกเลยเหรอมันมีอะไรถึงทำให้เราถึงอยากจะกระโดดตึกฆ่าตัวตาย
มัน มันเหนื่อยทุกอย่างพี่ทุกอย่างในชีวิตที่เจอช่วงมีปัญหาแล้วแบบเหมือนคนเดียวพี่พูดกับใครไม่ได้
นี่แกยังไม่ทันอะไรนี่แกน้ำตาแกไหลแล้วเหรอวะ
<laughs> บอกพี่มันอยู่ในใจแล้วแบบพี่เป็นรายการเดียวที่หนูเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะมา
ครับ สิ่งที่คุณอยากจะมาออกรายการนี้เป็นเพราะอะไรมันสามารถมีอะไรที่สอนคนก็ได้ว่าเปิ้ล
ชีวิตจริงค่ะชีวิตจริงทั้งหมดที่เราเจอมา
ชีวิตหนูจริง เรามาฟังชีวิตของผู้หญิงคนนี้หน่อยต้องถามมาพื้นฐานครอบครัวพ่อแม่อยู่ด้วยกันมา
เลิกกันค่ะ
เลิกกันตั้งอายุอะไร
ป.6 ค่ะ
ทำไมสาเหตุอะไรถึงมาเลิกกันพอรู้ไหมป.6
แม่มีคนอื่นเรารับรู้มาตลอดโดนตีโดนตบโดนทำร้ายร่างกาย
ใครตีใครตบ
แม่
แม่ทำไมเลิกถึงทำร้าย
คนแถวๆได้ หนูไปฟ้องพ่อ
อ๋อ
หนูสงสารพ่อพ่อทำงานเหนื่อย
ทุกวันนี้ยังคุยกับคุณแม่อยู่ปะ
ก็ติดต่อค่ะหนูเป็นคนเดียวที่ติดต่อได้
ปัจจุบันนี้พ่อกับแม่ประกอบอาชีพอะไร
แม่ทำงานโรงงานค่ะพ่อขับรถขยะค่ะ
แล้วตัวเปิ้ลเองมีพี่น้องกี่คน
มีพี่ชายคนหนึ่งค่ะแล้วก็มีน้องชายคนหนึ่ง
ก็เป็น3คนพี่น้องความที่เราเป็นผู้หญิงแน่นอนละพ่อต้องรักพ่อเป็นห่วงเราไหม
พ่อแม่ทุกคนเป็นห่วงลูกหมดเลยค่ะแต่ว่าอาจจะใช้คำว่าไม่ห่วงก็ไม่ได้แต่คือไม่ห่วงเท่าไหร่ดีกว่าเพราะว่าเขารู้ว่าหนูอะอยู่ได้แต่จริงๆมันก็อาจจะไม่เสมอไป
คนชื่อเปิ้ลเติบโตมาในสังคมแบบไหน
สังคมแบบลุยๆอะพี่แบบแย่ๆสมุทรสาครโดยกำเนิด
พื้นฐานเราเป็นคนจังหวัด มหาชัย
ใช่ค่ะ
แล้วพื้นฐานครอบครัวคนแถวนั้นด้วย
หลายๆอย่างสภาวะทางสังคม คนในซอยไม่ค่อยชอบหนูเพราะว่าหนูเป็นคนแรงสมัย
เพราะ
ช่วงม.3 มีเพื่อนผู้หญิงด้วยกันก็ในกลุ่ม 4-5 คนคือพ่อแม่เขาจะไม่ชอบหนูเพราะคิดว่าหนูว่าพาลูกเขาไปแรด
แล้วจริงไหมถามจริง
ไม่จริงค่ะทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราหมดที่แบบบางทีหนูไม่ได้ทำด้วยซ้ำเพื่อนนะทำแต่ไม่เป็นไรมึงหนูรับทุกอย่างไง
เพราะว่าที่เรารับเพราะว่าเรื่องของพ่อแม่เขาไม่ได้มาโฟกัสตัวเราอย่างนั้นป่ะ
คือก็เหมือนว่าเพื่อนอ่ะไม่เป็นไรมึงกูเอง
ก็อีเปิลทั้งนั้นแหละ
ใช่
อะไรก็อีเปิลมารับ
บางคนก็ว่าเดี๋ยวมึงก็ท้องไม่มีพ่อ
มีไหมมีพ่อไหม
ไม่มีลูกค่ะ เพื่อนคนอื่น
<laughs> ยังโสดอยู่
ยังโสดอยู่
ยังซิงอยู่
ไม่ซิงไม่ซิงค่ะพี่
<laughs> เก็บตัวตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครั้งแรก
ปวช.ปี 2ค่ะ
แฟนคนแรกรู้จักกันยังไง
คนแรก ชอบเขา
ชอบเขา
เจอที่งานวัด
ชีวิตคุณนี่นะแม่งเจองานวัดวัดไหนวัด
ที่ เป็นบงปิ้งค่ะ
บางปิ้งก็คือคบกันแล้วคบกันกี่ปี
ไม่ถึงปีอะโกบอย
ทำไม
ก็แรดไง
อ่ะคุณก็ยอมรับว่าคุณแรดนะ
ก็หนูแรดในแบบของหนูหนูไม่ได้ร่าน
อ๋อหนูแรดแต่หนูไม่ร่านแอบเหลือบไปเห็นขาเป็นรอยสักหลงไหลรสนิยมเรื่องของการสักมาตั้งแต่เมื่อไหร่
และ อ๋อ ตั้งแต่วัยรุ่นเริ่มโต
สักครั้งแรกเป็นรูปอะไรสักตรงไหน
ข้างหลังค่ะ
โชว์ได้ไหมเดี๋ยวถ้าจะโชว์ได้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขอดูนะครับคุณถอยมานี่ตรงนี้ก็จะเป็นปลาคาร์ฟสีทองโอ้บอยไม่ได้ถูกนะตรงนี้จะเป็นปลาคาร์ฟสีทองมีเขียดแล้วกบมันอยู่ตรงไหนวะเปิ้ล
โชว์ได้ค่ะโชว์ได้ ค่ะ กบอยู่ช่วงนี้ค่ะมันอยู่มันหนูสักลงไปเยอะเหมือนกัน
โอ้โหอยากจะดูดูไม่ได้โอเคก็เป็นรอยสักที่เขาหลงไหลในรสนิยมเนาะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคแล้วเป็นไงบ้างกับการที่เราสักตัวนี้
ก็
รู้สึกดี
เท่ค่ะ
ทีนี้รู้แล้วแฟนคนแรกก็คือตั้งแต่ปวชแต่ไม่มีลูกด้วยกัน
ไม่มี
ต่อมาคนที่สองคนที่สองเป็นใครครับผมเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นแฟนตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ประมาณ2 ปีกว่าแล้วก็เลิกกัน
ทำไมถึงเลิก
เขาไปเรียนกศนจบแล้วเขาก็บอกว่าเขากำลังจะเรียนปริญญานะ เขากำลังจะมีชีวิตที่ดีคำพูดนี้หนูจำได้ตลอดเราควรจะเข้าใจป่ะคะคำพูดแบบนี้หนูก็หายไปเองตอนนั้นหนูก็ทนมาตลอดโดนนอกใจโดนตบตีโดนทุกอย่างทน
คนที่สองนี่ตบตีคุณด้วยเหรอ
นั่นเป็นผู้ชายคนแรกเลยที่ตีหนู <laughs> มาตีเรื่องเขามีคนอื่นแล้วก็ไปเจอ
โอ้โหแล้วเธอไปทำอะไรวันที่เจอเธอ
เดินร้องไห้กลับบ้าน <laughs> แต่ไม่ได้เจอเขาทำอะไรกันนะคือ
ออกไปเจอเขา ไปเจอเขาเขาอยู่ด้วยกัน
เพราะอยู่บ้านแต่ ใช่ประมาณนั้น
แล้วเราก็ทำนางเอกมิวสิกเลย
ไม่ได้นางเอกแต่คือแบบจุก
แต่เราก็ไม่ไปตบตีแฟนเขา
ไม่ได้เปล่าค่ะ
เขาเห็นเราไหมว่าเราเห็นเขา
เห็นค่ะ
เห็นตอนนั้นทำคือเราไปให้เขาเห็นอ่ะกูเห็นมึงนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นนางเอกเดินกลับออกมามาตามไหม
ก็มาทะเลาะ
ผู้ชายด่ามึงเป็นเหี้ยอะไร
ก็เราผิดอ่ะ
คุณผิดยังไงวะก็คุณไปดูนะ
ก็ไปเห็นไงเสือกไปก้าวก่ายประมาณนี้
อ่าฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นสถานะเขาเป็นผัวไหมถือว่า
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
ค่ะแต่เขาเข้าใจวัยรุ่นแหละพี่เขาก็ฮอต
คือ โอ้โหเขาฮอตเลยเธอไปรู้จักเขายังไงอ่ะสองคนเขาเป็นคนพื้นที่ปะ
Facebook พื้นที่ค่ะ
อยู่ใกล้กัน
อยู่ทุกวันนี้ก็อยู่ห่างกันประมาณสัก4 กิโลเป็นเพื่อนกัน
โอเคหลังจากนั้นเลิกกันที่สะพานไหม
ไม่ค่ะเลิกกันเพราะว่าด้วยความที่หนูคงถึงจุดที่มันหมดความอดทนแล้วมั้งแยกกันไปทำใจแล้วหนูก็คุยกับผู้ชายคนนึงแค่คุยกันชื่อพี่โอคือแค่คุยเขามาเป็นที่ปรึกษาให้เราไม่ได้มีสัมพันธ์อะไรงั้นก็คือหนูไปโรงเรียนเขาก็จะแวะรับ
ชายมันก็ต้องคิดบ้างเลยโอ้ไม่โอ้มันก็ต้องคิดแหละ
แต่เขาดีอะพี่ไม่ได้มีในมุมชู้สาวเลย
แล้ว ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ครั้งเดียวก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ
อ่าฮะ
ช่วงแค่เวลาสั้นๆเองแล้วพอแฟนคนนี้รู้ก็กลับมาขอคืนดี
หึงหวงไงไอ้โอมก็ต้องคิดแหละโอมก็คิดแบบกูต้องใช้ความดีสู้แล้วทำไมคุณไม่เลือกเอาไอ้โอมแต่คุณกลับไปหาคนที่สองเหมือนเดิม
ให้เลือก ก็หนูรักไง
ผู้หญิงทำไมถึงชอบคนที่
ขี้เหี้ย จริงๆค่ะแล้วไหวดิจริงๆโกบอกคนที่ดีแบบดีทุกอย่าง
<laughs> ไอ้ดีเกินไปเนี่ยแหละ
เราไม่มันไม่ตื่นเต้นมั้งคะสำหรับผู้หญิง
ถ้าขี้เหี้ยเนี่ย
ดีมั่งเลวมั่งดีกะ
ถ้าขี้เหี้ยเยอะนะ
จริง
ทีนี้เราย้อนกลับไปแล้วเราเลือกที่จะไม่ไปล้างจานให้พี่โอมนะ
<laughs>
เราเลือกกลับไปที่จะกลับไปคบกับคนเดิมใช้เวลาคบกันกี่เดือนกี่ปี
แล้วสักพัก ก็อีกคบกันต่อได้ไม่นานก็แยกกัน
เราก็เป็นฝ่ายไปต่อ
ใช่หนูก็ใช้ชีวิตของหนู
กลับไปหาโอมอีกไหม
ไม่เก่าค่ะ
ทำไมถึงไม่กลับ
สงสารเขา
เรารู้นี่ว่าเขารักเราอ่ะ
เขาอาจจะไม่ได้รักเราแต่ช่วงเวลาสั้นๆนะพี่ เรามี story ด้วยกันถ้าพูดง่ายๆภาษาตอนนี้ก็จะกลับพร้อมกัน
ตอนนั้นเอาพูดตรงๆคุณคือขาดความรักและคุณกำลังหาที่พึ่งทางใจ
ประมาณนั้น
คนที่สองไปปุ๊บมันต้องมีคนที่สาม
ก็ใช้ชีวิตเรื่อยจนมาเจอโน้ต
โน้ตนี่พีคสุดเลยนี่เป็นความรักเกิดอะไรขึ้นกับพี่โน้ตครับ
คนเดียวในใจ ตอนนั้นเมื่อตอนปี55ใช่ไหมคะหนูก็ช่วงเข้าสู่วัยรุ่นแล้วล่ะ
ครับผม อืม
มหาชัยมันจะมีหลายผับจะเปิดทุกวันหนูไปทุกวันเลยพี่
อืม อืม
จนวันหนึ่งมาเจอโน้ตในบีบีโน้ตเขาคุยกับพี่ในกลุ่มที่เที่ยวด้วยกันมาก่อนหนูชอบไปแย่เขา
ครับผู้หญิงอะถ้าแหย่ผู้ชายนะมันก็ต้องชอบแหละ
<laughs> ชอบ
ใช่ป่ะ
วันนั้นพี่โน้ตเขามารับไปกิน KFC รับพี่ทรายไปกินก็ไปกันหลายคนนะเปิ้ลก็ไปด้วยเขาก็ว่าผู้หญิงอะไรวะเลอไม่สนใจคือแบบ
อืม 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 เราไม่ห่วงลุกตัวเอง
ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะโก
ไม่ห่วงลุกสวยผู้หญิงก็ชอบปุ๊บ
หนูก็แยบแยบ
แยบมโนตว่าไงนี่คุณเป็นฝ่ายจีบเขาก่อนนะ
เขา แหมกันนิดนึงก็ใช่อะแหละทำอะไรอยู่พี่ทักบีบีกันคุยเรื่อยเขาบอกฝันดีนะครับน้องรักหนูก็ประมาณว่าแล้วเมื่อไหร่จะรักน้องอะไรประมาณนี้นึง
อืม อืม นี่หยอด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 
<laughs> แล้วทีนี้เขาก็ชวนไปดูหนังเริ่มคุยเปลี่ยนสถานะนั่นแหละ
คบกันกี่เดือนกี่ปี
3 เดือนค่ะตั้งแต่วันที่20เดือน5ปี55หนูคบกับโน้ตจนโน้ตโดนจับวันที่5เดือน5
3 เดือนนี่เหรอ เกิดอะไรขึ้นกับโน้ต
55 เขาโดนจับเรื่องรถผี
รถผี
ก็คือรถที่ว่ามีคนไปโจรกรรมมาแล้วมาขายเขาเขารับซื้อไปเป็นอะไรอะไรประมาณนี้ใช่ใช่
โดนกี่ปีโน้ต
ตอนนั้นตัดสินมาน่าจะยกมา10 ปีหรือไงหนูไม่แน่ใจแต่ว่าติดเข้าไปจริงๆแล้วประมาณ4
10 ปี
ปี 9 เดือน
ระหว่างที่คบกัน3 เดือนพอกำลังจะเป็นแฟนชอบกันแล้วปุ๊บ
อยู่ด้วยกัน คือชอบแล้วอยู่ด้วยหนูคุยกับโน้ตแค่คุยกับพี่โน้ตแค่2 อาทิตย์แล้วก็ไปอยู่กับเขา
ไปอยู่เขาเลยคุณ
อยู่เปิดอู่
คือถ้าชอบเนี่ย
ใจง่ายอะพี่
ถ้าชอบก็คือแบบผู้หญิงนะตรง
ใช่ใช่ช่วงเวลาที่โน้ตไม่อยู่เนี่ย
ๆครับ
ก็คุยผ่านจดหมายตลอดแล้วจนมาโน้ตมาย้ายเรือนจำไปเรือนจำแม่กลอง
ครับ
หนูก็ขับมอเตอร์ไซค์จากบ้านบางปิ้งสมุทรสาคร
บางปิ้งสมุทรสาครครับ
มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกใบหนึ่งไปหาเขาที่แม่กลองบ่อยๆ
ครับ พอไปเยี่ยมโน้ตเสร็จปั๊บเราใช้ชีวิตแบบนี้ไปเยี่ยมเขากี่เดือนกี่ปี
ก็จนออกอะค่ะ
โห
ไม่ได้ไปเยี่ยมตลอดก็มีขาดช่วงไปบ้างที่ไม่ไป
แล้วระหว่างที่เขาอยู่ในเรือนจำเราไปมีแฟนมีอะไรไหม
ก็มีคนอื่นนะพี่
อ๋อเรามีคนอื่นแล้วมีตั้งแต่ตอนที่โน้ตเข้าไปกี่เดือนกี่ปี
ไม่เข้าไปประมาณสักปีหนึ่งได้กว่า
ไปรู้จักผู้ชาย
ก็ไปชอบเขาอีกแหละ
ไปชอบผู้ชายอีกไปชอบใครเขาเป็นใคร
เด็กรุ่นน้องพี่
แล้วทำไมถึงเลิกคบเขา
มันเด็กอะพี่
มันเด็กชอบ
ชอบคือหนูเป็นคนที่แบบถ้าชอบใครเดี๋ยวชอบเอง
เด็ก ชอบเด็กไหมเป็นชอบเด็กหรือชอบว่า
ไม่ชอบถ้าย้อนเวลากลับได้ใครบอกกินเด็กแล้วมันถามไม่จริงนะพี่
อมตะไหมที่เด็กไง
ตายก่อนไหมอันควร
หลังจากนั้นเด็กคบคนที่สี่แล้วไอ้โน้ตติดคุกไปละอยู่ในเรือนจำแต่ระหว่างตอนที่เราคบอยู่เราก็ยังไปเยี่ยมเขาอยู่
ใช่ค่ะ
ไอ้คนใหม่คนที่สี่รู้บ้างไหมว่าคุณไปเยี่ยมโน้ต
ก็รู้นะคะก็คิดว่ารู้
รู้แล้วคิดมึงหัวอกผู้ชายเราอะไอ้เหี้ยมึงยังไปเยี่ยมผัวเก่าเยี่ยมแฟนเก่า
หนูไม่เคยทำใครก่อนถ้าเขาไม่ทำหนูก่อน
แปลว่าผู้ชายคนนั้นทำก่อน
หนูถึงจะกลับไปเริ่มกลับไปมีคนอื่น
เขาทำอะไร ชายคนที่สี่มีคนอื่น
ไม่ต้องมาให้เห็นหรอกค่ะแค่เห็นว่าคุยอะสำหรับหนูก็คือมีคนอื่นแล้วไม่ซื่อสัตย์แล้วความซื่อสัตย์ของหนูจะเปลี่ยนไปเลยจากที่หนูว่าไม่คิดจะคุยกับใครเลยเอาง่ายๆว่าช่วงนั้นก็ไม่ได้ไปเยี่ยมหนูเลยด้วยซ้ำ
แต่สถานะคุณน่ะคุณก็ยังเป็นแฟนเขาอยู่นะ
ก็ยังอยู่ด้วยกัน ค่ะ
แล้วคุณกลายเป็นว่าถ้ามึงทำกูกูทำมึงบ้างมึงอย่ามากด
ไม่หนูไม่ได้คิดว่ากูทำมึงบ้างแล้วมึงจะมากดจากเราคนเราเป็นคนซื่อสัตย์มากๆหนูก็จะเปลี่ยนไปอีกคนนึงเลย
ก็นั่นไงคุณก็กำลังจะทำเขาก็แล้วไง
ต่อให้หนูไม่นอกใจหนูก็ไม่ได้รักเขาเหมือนเดิม
มาสถานะเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยน
แล้วกลายเป็นว่าคุณก็กลับไปเริ่มไปหาโน้ต
ไปหาโน้ต ใช่
ไปหาคนที่คุณคิดว่ามันเป็นรักแท้ของคุณ
คือเป็นทุกอย่างดีกว่าสถานะตอนนั้นตั้งแต่ปัจจุบันนั้นจนทุกวันนี้หนูคิดตลอดคือว่าโน้ตไม่ใช่แฟนเก่า
อืม อืม
แล้วโน้ตก็ไม่ใช่แฟนใหม่โน้ตไม่ใช่คนปัจจุบัน
อืม อืม
แล้วเขาก็ไม่ใช่อนาคตแต่เขาคือคนในครอบครัวในใจเรา
อืม อืมอ่ะทีนี้ไอ้คนที่สี่คบกันกี่เดือนกี่ปี
คบกับวินก็ประมาณ2 ปีมั้ง
2 ปีก็จังหวะที่ทับพวกกันไทม์ไลน์จริงๆโน้ตยังติดอยู่เลิกเสร็จปุ๊บคุณอยู่ได้ไม่กี่เดือนโน้ตออกมา
โน้ตติดอยู่ <laughs> เขาไม่วินเลยปีอยู่ได้ไปดีค่ะ
อยู่อ๋อเลิกกันเสร็จปุ๊บอยู่ได้เป็นปีโน้ตถึงออกมา
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะเลิกมันต้องมีสาเหตุไอ้ผู้ชายคนที่สี่ทำไมถึงเลิก
ก็มีคนอื่นอีก
ใครมี
วินมีคนอื่น
แต่ผู้ชายคนนั้นมีคนอื่น
หนูยอมเป็นเมียน้อยในสถานะที่หนูเป็นเมียหลวงอยู่ <laughs> แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีความสุขเลยเขาก็มีคนอื่นหนูก็ต้องยอมอยู่ในสถานะแอบแอบจากที่หนูเป็นเมียอยู่ที่ด้วยกัน
เอ้าอะไรวะไอ้ผู้ชายนี่กลับไปแล้วคุณกลับไปแต่ละทีก็ได้เรื่องทุกที
งงไหมพี่ จนมาเลิกกันวันสุดท้ายเลยคืนนั้นพ่อกับแม่ก็มาส่งที่บ้านแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเลยจบเลย
อ๋อ จบเลยทีนี้อยากรู้อ่ะไอ้การที่คุณไปเยี่ยมญาติเนี่ยคุณไม่ใช่สามีไอ้คุณไม่ใช่ภรรยาแล้วคุณมีสิทธิ์ไปเยี่ยมญาติเขา
ค่ะ เอ้ยไม่ใช่ภรรยา โน้ตลงชื่อไว้ค่ะ
เอาโน้ตลงชื่อคุณไว้ตอนนั้นก็คือคุณได้บอกเลิกเขาไหมตอน
ใช่ เลี้ยว ไม่ได้บอกเลิก
ก็หายไป
ก็มีคนอื่นไปแล้วแล้วพี่
แต่โน้ตมันก็รู้แล้วนะว่าคุณก็ต้องมี
มันรู้พี่มันรู้
มันรู้ใช่ไหมอ่ะหลังจากนั้นพอมันรู้เสร็จเรากลับไปโน้ตมันต้องงงแน่อ้าวอีหานี่แม่งอะไรยังไงเนี่ย
<laughs>
กลับมาอยู่
และเป็นธรรมดาพี่แรกๆก็รักสักพักก็เลี้ยวเดี๋ยวเดียวก็กลับมา
โอ้โหคำดีคำดีจนโน้ตออกมาสิ
<laughs> วันนั้นลอยกระทง
ลอยกระทงออกมาอย่างแรกเลยไปไหนกัน
พอรู้ว่าวันปล่อยตัวใช่ไหมคะเขามีแม่เขาไปก่อนหนูอะไปที่หลังเราตามไปที่หลัง
ครับ ครับ
ก็รีบไปเลยตอนนั้นดีใจมากเลยได้เจออะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วปุ๊บตอนนั้นคือก็ไปลอยกระทงด้วยกันแล้วก็ไปนอนที่ห้อง
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นก็
ไม่มีสัมพันธ์อะไรกันทุกอย่างก็เหมือนเดิม
อะไรวะผู้ชายนี่ติดคุก 4 ปีกว่า
<laughs> ใช่พี่
อีโน้ตเป็นกระเทยเป็นเกย์หรือเปล่า
ไม่มันต้องการแต่หนูพูดเรื่องไม่อายนะกูบอกพอมันถอดเกงมาแล้วหนูเห็นแบบหนูหุบขาเลยกูว่าหนูเอาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันใหญ่เกินไปอะกูว่า
โอ้ไปฉีดโน้ตฉีดมาโอ้
มันน่ากลัวใช่มัน มันน่ากลัวโกบอย
โอ้ย
นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่ง
นี่คือความว่างนะของคนที่อยู่ในเรือนจำแล้วมึงไปทำอะไรเนี่ยผ้าขามาถอดมา
ผู้หญิงบางคนเขาไม่ชอบนะรับไม่ได้โกบอยแบบ
มันไม่ได้ฝัง
น่ากลัวมากมันเหมือนเห็น
มันเหมือนค้อนทอเคยว่าค้อนทอเห็นนะเสกเขามาบอกโอ้โหอย่างนั้นเลย
มัน ใหญ่มากกูบอกแล้วมันเหมือนฮอทดอกที่ทอดแล้วอ่ะ
ว้าย
มันเหมือนสัตว์ประหลาดอะเราไม่ได้ แล้วโน้ตนั่นแหละก็อาจจะเป็นด้วยเรื่องนั้นด้วยอะไร
ก็เลยมีความรู้สึกว่ากลัวไปเลย
ใช่ค่ะกลัวแล้วก็ติดเพื่อนด้วยเข้าวงการด้วย
หลังจากนั้นเสร็จไม่รู้สึกอยากมีเพศสัมพันธ์ด้วยไม่ได้รู้สึกอะไรหลังจากนั้น
ไม่รักเหมือนเดิม
ฮะก็ยังรัก
ถ้ารักก็คงกลับไปอยู่ด้วยกันที่ว่าพี่มันแค่ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
เอาแค่ไม่เหมือนเดิม
ใช่
อ่ะโอเคหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ
ช่วงที่หนูเข้าวงการเนี่ยก็คือเป็นเพราะเขาไม่ใช่ว่าเป็นเพราะเขานำไปเป็นเพราะเขาไม่อยู่ หนูเสียหลักเสียทรงอะไรเพราะว่าหนูมีเขาคนเดียวเป็นทุกอย่างแบบคอยดึงเป็นเหมือนคนในครอบครัวก็ว่าได้โกบอย
แต่เขาก็ตามคุณไม่ได้นะเขาก็ติดต่อคุณไม่ได้เขาดึงคุณไม่มาแล้วเขาจะมาช่วยเหลืออะไรคุณนะ
ก็แต่เขาก็เป็นอันนี้คือที่สุดที่หนูอยากจะบอกเลยในขณะที่เขาไม่อยู่เนี่ยค่ะเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำให้เราหลุดมาจากวงจรนั้นได้
เขามีวิธีไงดึงให้คุณหลุดจากวงจรเล่าให้ผมฟัง
เขาเป็นกำลังใจเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาอยู่ข้างในนั้นแต่
อยู่ข้างในนั้นเขาออกมาแล้ว
เขาเข้าไปใหม่แล้วค่ะโทษตลอดชีวิตคดียาเสพติด
อ้าวสุดท้ายคุณโน้ตก็โดนคดียาเสพติด
ใช่ตอนนี้
ออกมากี่ปีแล้วถึงจะโดนยาเสพติด
ก็จากปี59ก็ประมาณ2ปีค่ะ2ปีเท่านั้น
แล้วทำไมเขาถึงไปเข้ามายุ่งกับยาเสพติด
หนูก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องนี้เลยโทษตลอดชีวิตค่ะ
ยาเยอะไหม เป็นยาของคุณไหมคุณวิ่งไปให้มันเปล่า
เปล่าค่ะไม่ได้หนูไม่เคยติดต่อหนูกันอีกเลยตั้งแต่เลิกไป
มีหน้าล่ะกูบอกก็ยังงงอยู่กำลังมองไทม์ไลน์ของหนูอยู่สุดท้ายคือพอเขาออกเข้าไปในเรือนจำ
เขาก็เป็นคนที่ทำให้หนูหลุดมาจากวงจรนั้นเลย
หลุดอะไรเขาไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะเขาไม่ได้เจอคุณ
กำลังใจไงคะพี่กำลังใจแบบหนูไม่ได้คิดไปเองพี่หนูคิดว่าถ้าหนูยังอยู่อ่ะหนูจะดูแลคืออาจจะไม่ได้ดูแลดีที่สุดไปเยี่ยมทุกวันหรือว่ามาพูดให้ตัวเองดูดีนะแต่คือถ้าในจังหวะไหนที่ช่วงชีวิตหนูพอจะดูแลได้หนูจะดูแล
คุณคิดไปเอง แต่เปิ้ลก็อย่าลืมนะว่าตัวเปิ้ลเองไทม์ไลน์เปิ้ลเองเปิ้ลคบกับโน้ตแค่3 เดือน
แต่ความผูกพันมัน8ปี
กูบอกจะใช้คำว่าความผูกพันยังไงว่าเพราะเธอไม่ได้แทบจะไม่ได้สัมผัสแค่เธอแค่ไปเยี่ยม
คนเรา
แม้แต่ว่าวันที่เขาออกมาจากเรือนจำการที่คุณจะมีเซ็กวันลอยกระทงคุณก็แทบจะไม่มีเลย
<laughs> ไม่รู้ว่าพี่มันเป็นความรักที่อยู่ในใจเราอะ
ถ้าถามว่าสมมติว่าคุณบอกว่าคุณไม่มีความผูกพันสมมติถ้าวันใดวันหนึ่งสมมติวันเนี้ยโน้ตออกมา
ค่ะ
คุณบอกคุณรักเขานักรักหนาโน้ตขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยคุณจะยอมเขาไหม
ถ้าสมมุติเป็นวันนี้เหรอคะยอมค่ะ
ทั้งที่กระบองกันไปเลย
<laughs> ใช่ค่ะก็บอกเฮ้ยก็ยอมแล้วเดี๋ยวมันก็ชิน
ฮะ โอ้ยตายแล้วไอ้เปิ้ลโอ้ยตายแล้วฉันไม่รู้จะพูดกับแกยังไงคือกำลังจะบอกว่าเปิ้ลความผูกพันอ่ะอ้าว
<laughs>
FC วิเคราะห์มาเนาะเดี๋ยวให้เขามาดูแล้วคุณค่อยมาอ่านคอมเมนต์ว่าเป็นเรื่องราวของคุณเนี่ยมันควรจะรอเขาไหมมันเป็นแค่ความสุขทางใจหรือเปล่า
มันเป็นสิ่งที่เยียวยาทุกวันนี้ได้ดีกว่า
เปิ้ลหนูถ้าหนูเปิดรับหนูเป็นคนที่หน้าตาไม่ใช่ว่าไม่ดีนะหนูเป็นคนหน้าตาดี
หนูสวย <laughs> โอเค
กำลังจะบอกหนูเป็นคนหน้าตาดีถ้าหนูเปิดรับและเอาแต่คนดีๆเข้ามาจะคิดแต่สิ่งที่ดีๆแล้วเรา
จะดีแต่ก็คือคนนี้
ทุกวันนี้พวกนี้วงการเรื่องดำเรายังอยู่วะ
สีดำไม่ค่ะ
ไม่เลย
ไม่เลย
เลิกมากี่ปีแล้ว
โอ้ก็เป็นปีแล้วค่ะ2 ปี3 ปี2 ปีดีกว่า
ตอนที่เราเข้าไปในวงการดำนี่เพราะอะไรเรื่องเงิน
ไม่ใช่เรื่องเงินเลยพี่เพื่อนเสพยากันนั่นแหละเขาก็ไป
อืม
อยากรู้อยากเห็นไปรู้จักเอขึ้นเริ่มไปรู้จักคนนู้นคนนี้คนนั้นเริ่มวิ่งเริ่มไปสู่ระดับแบบมหากาพย์ก็
อืม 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 เราไปรู้จักตัวใหญ่ๆตัวท็อปๆเลย
ใช่ค่ะ
รู้ไหมเทปนี้ถ้าออกไปตำรวจเขาจะมาติดต่อคุณให้คุณเป็นสายนะ
หนูไม่เป็นค่ะเพราะหนูติดต่อใครไม่ได้หนูออกมาจากวงการนั้นแล้วแล้วจะให้หนูไปทำใครหนูก็ทำไม่ได้เพราะหนูไม่รู้เพราะว่าคนที่หนูเคยรู้จักเนี่ยเขาก็โดนจับไปอยู่ข้างในหมดแล้วแล้วหนูก็ไม่ได้ยุ่งจากวงการนี้แล้วจะให้หนูมาต่อใครหนูทำไม่ได้
อืม อ๋อ อืม อืมเราพูดให้ตัวเราเองดูดีเปล่าวะหรือว่า
ไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีแต่หนูพูดความจริงพี่
ทำไมคนมันต้องมีภาพอะไรที่มันร้ายๆมันต้องแบบมีอะไรที่จดจำฝังใจแล้วเราถึงไม่อยากจะกลับไปในมุมนั้นอะสิ่งที่เธอเห็นคืออะไร
หนูเห็นโน้ตเป็นแบบนี้
โน้ตนี่คือเป็น case study ตัวอย่างเลยนะที่ทำให้คุณไม่อยากจะไปยุ่ง
ไม่อยากกลับไปอีกเลย
กลัวเลยนะ
กลัวเลยค่ะ
ชีวิตที่แม่งต้องติดคุกตลอดชีวิตอะอย่างที่โกบอยบอกอะมันอาจจะไม่มีจริงก็ได้ติดคุกตลอดชีวิตแต่10 กว่าปีนะมีแน่นอน
ใช่ค่ะ
10 กว่าปีแล้วคุณคิดดู 10 กว่าปี
30 ปีมีแน่นอน
10 กว่าปีเนี่ยคุณมีอะไรคุณดูเป็นตัวอย่างว่าพอคุณมายุ่งกับเรื่องยาเสพติดคุณแทนยุคชีวิตคุณพังหมดครอบครัวพังหมดลูกเมียคุณพังหมด
ใช่ โน้ตเพิ่งมีทุกอย่างมีโรงกลึง
มีโรงกลึง
ทุกอย่างไปได้ดี
พิบหายหมดแล้ว
จบไม่มีเหลืออะไรเลย
นี่คือสุดท้ายนะถ้าคุณเข้าไปยุ่งในวังวน
มัน
ซึ่งเปิ้ลเองเปิ้ลก็บอกว่าโกหนูคิดได้หนูเห็นโน้ตเป็นตัวอย่างหนูเลยถอยไม่เอา
ใช่ไม่เอาเลยค่ะ
ไม่แตะไม่ยุ่งเลย
ยอมอยู่แบบลำบากเลย
แล้วทุกวันนี้เราประกอบอาชีพอะไร
ตอนนี้หนูตกงานก่อนหน้านี้ก็พอเหมือนจะดีจะดีก็มีปัญหาอย่างเงี้ยหลายๆเรื่องที่ทำงานไม่ได้อยากทำดิคะโกบอย
อยากทำงานไหม อยากทำงานอะไรไหนบอก FC
หนู
ใครที่คุณถนัดงานด้านไหนอ่ะเป็นน้อยไม่น้อยไม่น้อยได้ไหมไม่น้อย
เมียน้อยได้ไหมไม่ชอบค่ะ
ไม่ชอบเมียน้อย
ไม่ชอบชอบ
ถามจริงหน้าตาเราวันนี้มีคนนำเสนอเราบ้างไหม
แน่นอน
จริงเหรอมีคนนำเสนอคุณเลยอ่ะ
<laughs> มีคน
เสีย
มีก็เคยเข้ามีเข้าคอนโดให้ซื้อทองให้อยู่สบายเดือน30,000ไม่ต้องทำอะไรเลย
เสนอ เดือนเท่าไหร่ โอ้ไม่ต้องทำอะไรเลย
คอยรับดูแลเขาอย่างเดียวอย่างกินดีอยู่ดี
อ๋อ เหรอ
มีเงินใช้มีรถขับ
ไม่ชอบ
ไม่เอา
อยากเจอกระบองของโน้ตมาก
<laughs> ไม่ใช่ค่ะโกบอย ไม่ชอบพี่
<laughs> คุณกำลังจะพูด มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรเนาะแต่ว่าสุดท้ายเราถนัดงานด้านไหนบอกกับ FC โกบอยหน่อย
ค่ะก็ทำนมมาเนาะ
ทำนมมาด้วยเหรอ
<laughs> ทำนมมา
ไซส์เท่าไหร่
ข้างหนึ่ง450ข้างหนึ่ง435ค่ะ
ทำไมมัน
นมคนเราไม่เท่ากันอยู่แล้วพี่
ข้าง400กว่าเลยเหรอทำไปเพื่ออะไรวะโกบอยถามหน่อย
อยากทำเหลือตอนนั้น
อ๋อ เดี๋ยวจากธุรกิจดำเปล่า
บริสุทธิ์บริสุทธิ์แล้วก็เทาๆค่ะ
อ๋อเทาๆอ๋อนึกว่าถ้าธุรกิจดำให้ตำรวจแม่งมาตามจับเอาหลักฐานไป
อ่าค่ะ <laughs> หนูก็ไม่ใช่ค่ะนี่ก็รับรีวิวได้นะคะอะไรเงี้ยแบบไม่ได้คิดค่าตัวแพงคือความได้หนูชอบมีค่ะ
แกมี Facebook ไหม มี Facebook คนติดตามเท่าไหร่
1,900ค่ะพี่
แกรับรีวิวคนติดตามแก 1,900
<laughs> ก็หนูชอบถ่ายรูปจ้างหนูไปถ่ายรูปก็ได้คือไม่ต้องค่าตัวแพงหรอกคือหนูชอบถ่ายรูปไง
เปิ้ล จ้าชอบถ่ายรูปเราเป็นแบบให้เขาหรือเราไปถ่ายให้เขา
เราเป็นแบบให้เขาสิหนูทำนมมาใช่
อ๋อทำนมมาอ๋อรับรีวิวงานเทาๆรับไหม
ใช่ค่ะ ไม่เอาอะไรแล้วค่ะตอนนี้กลัว
งานดำอะ
ไม่เอาเลยค่ะ
แล้วจะให้รับรีวิวอะไรแบบไหน
คือสินค้าครีมอะไรก็ได้เสื้อผงเสื้อผ้าเกี่ยวกับการถ่ายรูปหนูชอบหมด
อ๋อ พี่น้อง FC ครับที่หื่นๆนะฮะชอบดู
<laughs>
อะไรที่มันดูเจริญหูเจริญตา
ไม่ขนาดนั้น
อ้าวแก400กว่าซีซีเนี่ยต้องไม่ธรรมดานะ
ก็นิดนึงก็หนูก็โพสต์อ่อยอยู่เหมือนกัน
โพสต์อ่อยอยู่เหมือนกันอ่ะตาม
ก็
Facebook คุณได้ที่ไหน
ค่ะก็ Facebook นะคะลูกอมเป็นวรรครสมะขามนะคะมอม้า4ตัว
เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้อยู่ด้านล่างตรงนี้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 นะก็ไปติดตามดูย้อนกลับไปถามอีกนิดนึงเรื่องของโน้ตทุกวันนี้เรายังรอเขาอยู่
<laughs> ไม่ใช้คำว่ารอค่ะ
งั้นโกบอยจะพูดว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีได้ไหม
ได้ค่ะกัลยาณมิตรที่ดีก็คือว่าณปัจจุบันนี้นะคะ
ครับ
ถ้าหนูยังอยู่ จะอยู่ข้างๆตลอดไป
อยู่ข้างมึงก็ไปติดคุกกับเขาดิ
ไม่หนูไม่ไปติดหนูก็ดูแลข้างนอกไงพี่ดูแลทางความรู้สึกทางจดหมาย
เป็นคนที่เราโอเคเรารู้สึกดีกับเขา
กำลังใจทุกๆอย่าง
ไปให้ เนาะแต่ไม่รอ
ไม่ใช้คำว่ารอเพราะคำว่ารอมีอยู่จริงวันข้างหน้าหนูไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่สิ่งเดียวที่8ปีมันอยู่ในใจมันตลอดแล้วก็ทุกวันนี้หนูคิดถึงเขาเป็นกำลังใจให้หนูตลอดเวลาที่เหนื่อย
อืม อืม
รู้สึกแย่แค่หยิบจดหมายขึ้นมาอ่านก็อยากมีชีวิตต่อไป
อืม
ในบางทีหนูแทบไม่อยากมีชีวิตต่อเลยด้วยซ้ำ
เอาจริงๆโกจะบอกว่ามันไม่มีอะไรหรอกเว้ยจิตใจคุณนะถ้าโกจะบอกจะสอนนะก็คือเปิ้ลชีวิตแกคลอดออกมาไอ้โน้ตมันไม่ได้คลอดมาพร้อมไงนะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่เป็นพ่อกับแม่
ถูกไหม ใช่คนที่คุณจะควรจะแคร์ที่สุดคือคุณพ่อเข้าใจปะแกควรจะแคร์พ่อกับแม่แกมากกว่า
กับผู้ชายคนนี้
แคร์ผู้ชายคนอะไรนะ ถามว่าโกบอยรู้สึกยังไงโกบอยเป็นพ่อกูเลี้ยงกูฟูมฟักมาฝากกูจะนั่นกว่ากูจะเลี้ยงลูกกูคนนี้ได้มาแต่สุดท้ายไอ้เลวลูกกูจะไปแคร์กับผู้ชายใครก็ไม่รู้ที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้า
ไม่ใช่แบบนั้นแต่พ่อรู้ว่าหนูรักโน้ตแค่ไหนแล้ว
แกจะรักขนาดไหนแกก็ต้องไม่รักมากไปกว่าพ่อแก
<laughs> หนูไม่เคยรักกว่าพ่อแม่แต่แค่หนูรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่หนูพูดได้ทุกเรื่องซึ่งพ่อกับแม่เนี่ยหนูไม่เคยมีโอกาสได้พูดเลยแล้วก็
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยดูสิ่งที่โกบอยต้องการนะเว้ยไอ้เหี้ยกูต้องการให้ลูกกูมาพูดกับกูทุกเรื่องต้องการมาพูดกับลูกต้องไม่ใช่บอก
ไม่จริงหรอกมั้งคะ
จริงคือคุณต้องเข้าใจว่าสิ่งที่คุณจะต้องให้เขาเข้ามาเนี่ยคุณจะต้องไว้เนื้อใจคือพ่อไม่ใช่โน้ตเพราะโน้ตเองสุดท้ายคุณก็ยังไปเลี้ยวเขาไปบิดเขาไปเบี้ยว
ไม่ หนู ใช่ค่ะหนู ใช่หนูเข้าใจ
โน้ตเองก็ไม่มีแฟนใหม่
แต่โน้ตคือคนที่เราฟังทุกเรื่องซึ่งหนูไม่ใช่หนูรักโน้ตมากกว่าพ่อหนูรักพ่อมากที่สุด
แกไปอ่านคอมเมนต์ของแกแล้วกันแล้วแกคอยดูว่าคอมเมนต์เนี่ยคน
ค่ะ
FC จะคิดยังไงก็สิ่งที่โกบอยบอกไปว่าสุดท้ายเนี่ยโกบอยทำไม่ได้เป็นเคสอย่างเคสหนูเนี่ยหนูแค่ต้องการความสุขในการที่จะขอเข้าไปกอดเขาซึ่งการขออนุญาตคนหนึ่งคนเข้าไปในเรือนจำเราจะขออนุญาตเพื่อจะให้เป็นแฟนหนูต้องเข้าใจว่า
หนูรัก ค่ะ เข้าใจค่ะ
มันไม่มีเหตุผลอันสมควร
เหตุผลมากพอเข้าใจค่ะ
ใช่ไหมครับเวลาเราเขียนไปอ่ะ เรียนท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ครับขออนุญาตเอาอีเปิ้ลไปก่อนไอ้โน้ตมันไม่มีใครหรอก
เข้าใจค่ะโกบอย
แกเขาต้องเข้าใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำที่สุดอะไรที่มันเป็นประโยชน์แล้วมันดูมีเหตุและผลโอเคตรงนั้นมันถึงจะทำได้
ค่ะ จะบอกถ้า
อย่าโกรธโก
ไม่โกรธค่ะ
ไม่โกรธนะไหม
แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
โกบอยฝากถึงโน้ตนิดนึงโน้ตครับออกมาแล้วมึงเอากระบองออกด้วยให้เป็นแค่ไม้จิ้มฟันก็พอแล้ว <laughs> ไม่งั้นพังเลยชิบหายทุกคนน่าจะโอเคแล้วนะกับคลิปนี้เนาะแล้วหนูมีเรื่องราวที่หนูอยากจะพูดหมดยัง
ก็ฝากถึงน้องๆพี่ๆเพื่อนๆที่กำลังหลงผิดในตอนนี้นะคะ
แกคิดว่าถ้าเกิดเทปนี้ออนไปคนมหาชัยจำแกได้ไหม
โอ้โหรู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่องเลย
<laughs> รู้เรื่องเลยอ่ะ
หนูไม่อายที่จะมาเปิดเผยหนูก็ไม่ใช่คนดีนะหนูก็เป็นคนที่ไม่ดีคนนึงแต่หนูก็รู้ว่าใครดีแล้วหนูคนเดียวใครแล้วก็บางคนคนที่เขาดีหนูก็ไม่ดีกับเขาก็มีหลายๆอย่างแต่อยากจะบอกพี่ๆเพื่อนๆทุกคนว่าเลิกเถอะพี่
ใช่ อ๋อ
วงการยาเสพติดอ่ะ
ดี
มันไม่ดีต่อใครเลยมันไม่ดีต่อเรามันไม่ดีต่อคนอื่นแล้วมันไม่ดีแน่ๆคือพ่อแม่เรา
สิ่งที่โกบอยอยากรู้ที่สุดคุณเลิกกับยาเสพติดตัวนั้นได้ไง
เพราะว่าหนูเห็นโน้ตเป็นแบบนี้จริงๆพี่
คุณสามารถเลิกได้เลย
ใช่หนูกลัว
การที่เราจะเลิกยาเสพติดนี่คืออยู่ที่ตัวเราเองไหมยากไหมตอนนั้นหนู
มันยากมาก ยากมันยากนะพี่แต่คืออันนั้นหนูกลัวไปเลยพี่ หนูไม่ยุ่งอีกเลยมีเงินเฟ้อเงินแสนเงินได้มาง่ายเงินใช้ชีวิตง่ายอยากได้ที่อะไรซื้อเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงหมด เคยโดนจับ5คนที่เพชรบุรีเพื่อนเอายาไปเสพกันประกันเพื่อนทุกคนเลยค่ะยอมเสียเงินให้ตำรวจไปแล้วก็มาใช้ชีวิตแบบสบายพี่จนมาวันหนึ่งวันที่เลิกอะลำบากมากพี่ลำบากแต่ไม่คิดจะกลับไปเพราะกลัว
โอเคก็เป็นมุมความรักของคนที่เรื่องราวดีๆให้
ค่ะ
แม้แต่ว่ามันอยู่ในคนละกำแพงกันแล้ว เนาะ
คนละโลก
คุณเองคุณก็ไม่เคยใช้ชีวิตในกำแพงแต่คุณเข้าใจกับมันเพราะว่าคุณเข้าไปเยี่ยมเขาบ่อยๆรู้ถึงจิตใจแต่สุดท้ายแล้วตัวคุณเองคุณก็ไม่อยากจะเสียอิสรภาพในนั้น
เข้าไป ไม่มีใครอยากจะใช้ชีวิตข้างใน
ไม่มีอยากใครอยากเสียแม้แต่โน้ตเองแต่โน้ตเองก็ไปใช้ชดใช้กรรมในตัวเองไปซึ่ง10
ค่ะ
ปี20 ปีกว่าโน้ตจะออกมาป่านนั้นคุณก็คงมีลูกมีเต้าแล้วก็คงคิดได้แล้วล่ะก็สุดท้ายแล้วก็ฝากนิดนึงอยากให้ทุกคนคิดได้แล้วก็ให้มองว่าเทปนี้ผมว่ามันมีประโยชน์ในเรื่องของข้อคิดเรื่องของพิษภัยยาเสพติดขอบคุณน้องเปิ้ลมากที่วันนี้เปิ้ลเอาเรื่องราวชีวิตแล้วก็เปิดแล้วมาคุยกันจากที่เรา
ก็ไม่รู้ ค่ะ
inbox กันมาจริงๆแล้วโกบอยต้องขอโทษเปิ้ลก็คือเราไม่โกบอยไม่สามารถทำแบบนี้ได้ซึ่งมี FC หลายคนนะครับอยากจะเข้าไปกอดแฟนเป็นครั้งสุดท้ายอยากจะไปเซอร์ไพรส์แฟนมันทำไม่ได้มันทำไม่ได้ทุกสิ่ง
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ขอให้เขาได้ดูคลิปนี้ก็พอแล้ว
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลองคอมเมนต์นะฮะลองคอมเมนต์เรื่องของเราน้องเปิ้ลและหรืออาจจะให้กำลังใจก็ได้บอก FC ผมอีกทีติดตามคุณที่เพจ Facebook ได้ยังไง
สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่ขายของออนไลน์คือเสื้อผ้าหรือว่าอะไรต่างๆจ้างหนูไปถ่ายรูปได้นะหนูชอบถ่ายรูปค่าตัวไม่แพงหรอกเลี้ยงให้ <laughs> เป๊ปซี่ถุงขนมก็อยู่ได้แล้วแล้วก็
อีนั่นให้มึง30,000มึงยังไม่เอารีเปิ้ล
<laughs> ใครคะ
ไอคนนั้นเขาจะเลี้ยงมึง 30,000
ก็มันจ้างหนูไปเป็นเมียน้อยอะพี่หนูไม่เอาหนูไม่ชอบเรื่องถ่ายรูปแบบหรือว่าจ้างหนูทำงานอะไรเงี้ยติดต่อได้นะคะ
โอเคก็ไปติดตามน้องกันหน่อยนะครับไปกำลังใจแล้วก็ลูกอมรสมะขาม
ลูกอมรสมะขามนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณที่รับชมและติดตามครับโกบอยครัชครับผมคิดว่าเทปนี้คงมีประโยชน์ขอบคุณครับวันนี้เราสองคนไปก่อนเนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ